ราตรีนี้ คุณพร้อมจะฟังเรื่องเล่าขานที่ถูกลืมเลือนไปแล้วหรือยัง เรื่องราวของตลาดโบราณที่เคยรุ่งเรือง แต่บัดนี้กลับถูกปกคลุมด้วยเงาแห่งความตาย เมื่อนานมาแล้ว ณ ตลาดเก่าแก่ริมน้ำสายหนึ่ง มีบ้านไม้ทรงไทยหลังใหญ่ ตั้งตระหง่านอยู่ข้างตลาด บ้านหลังนั้นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะร่ำลือกันว่ามีผีเจ้าที่ดุร้ายคอยเฝ้าอยู่ ผีเจ้าที่ตนนี้ไม่ใช่แค่ผีธรรมดา แต่เป็นวิญญาณที่ผูกพันกับตลาดแห่งนี้มาหลายชั่วอายุคน คอยปกป้องทรัพย์สินและผู้คนในตลาด แต่เมื่อความเจริญเข้ามา ความเชื่อก็เริ่มเสื่อมถอย ผีเจ้าที่ตนนี้จึงเริ่มแสดงความโกรธเกรี้ยว มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่ามานะ ไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาเข้ามาบุกรุกบ้านเก่าหลังนั้น หวังจะปรับปรุงเป็นร้านค้า มานะไม่เคยเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาทำลายศาลเพียงตาเก่าแก่ที่ตั้งอยู่หน้าบ้านอย่างไม่แยแส คืนแรกที่มานะนอนในบ้านหลังนั้น เสียงแปลกๆก็เริ่มดังขึ้น เสียงเหมือนคนแก่กำลังเดินลากขา เสียงกระซิบที่ข้างหูว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า แต่มานะก็ยังดื้อดึง เขาไม่ยอมแพ้ เขาคิดว่าตัวเองสามารถเอาชนะผีเจ้าที่ได้ แต่ยิ่งนานวันเข้า เหตุการณ์ก็ยิ่งเลวร้ายลง เงาประหลาดเริ่มปรากฏให้เห็นมากขึ้น กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงโชยมาเป็นระยะ มานะเริ่มเห็นภาพหลอน เห็นร่างคนแก่ในชุดไทยโบราณ ยืนจ้องมองเขาด้วยสายตาอาฆาต คืนหนึ่ง ขณะที่มานะกำลังนอนหลับ เขาฝันร้าย ฝันว่าถูกผีเจ้าที่จับตัวไปทรมาน ทรมานจนกระทั่งมานะตื่นขึ้นมาด้วยความหวาดกลัว แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่ห้องนอนของเขา แต่เป็นตลาดโบราณในอดีต ตลาดที่เต็มไปด้วยผู้คน แล้วร่างคนแก่ในชุดไทยโบราณกำลังยืนอยู่ตรงหน้าเขา ด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก เจ้าจะต้องชดใช้ นั่นคือคำพูดสุดท้ายที่มานะได้ยิน ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลง รุ่งเช้า ชาวบ้านพบศพของมานะนอนตายอยู่ในบ้านหลังนั้น สภาพศพเหมือนถูกทรมานอย่างแสนสาหัส ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว และที่น่าสยดสยองที่สุดคือ ดวงตาของมานะเบิกโพลงด้วยความหวาดผวา เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่น่ากลัวจนเกินกว่าจะบรรยาย คุณคิดว่าเรื่องราวจะจบลงตรงนี้ใช่ไหม ผิดแล้วยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ในตลาดโบราณแห่งนั้น เรื่องราวของวิญญาณเฮี้ยนที่ยังคงวนเวียนอยู่ และรอคอยเหยื่อรายต่อไป เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้คุณฟังในครั้งหน้า ถ้าคุณยังกล้าที่จะ